ใช่เรานั่งเรือ กับ จะตาย นะฮะ อ่าพี่ป๋องพี่ป้าม
หาย
อ่า กลับ
คอย
เออ กลับละกลับละ
กลับแล้วบ๊ายบายเออเดี๋ยวพี่เบียร์ถ่ายตรงที่สะพานนั้นหน่อยนะเนี่ย
นั่งเรือละ อ่า ค่ะเอาเลยค่ะ
กินแล้ว
สะพานพระรามห้า
ไปกินไปเหรอ ตอนรุ่นนึง แต่ที่เจ้าเนี่ยเมื่อก่อนรุ่นยาย
นี่ อันนี้ล่องเรือ ริมน้ำเจ้าพระยา นะ
ก่อนยายเปิ้ลเนี่ยเข้ายายก็ตักเอา
น้ำเจ้าพระยา ไปแล้วนะคะ เกาะเกร็ดเมืองนนท์ นะฮะ เมื่อกี้เรามาวัดนี้ใช่ไหม
อร่อย
นะคะตะกี้เราก็ขึ้นไปแอวที่วัดตรงนี้วัดปรมัย นะ นะคะพระธาตุเอียงนี่ นะคะบ้านเฮามีพระธาตุอินแขวน ที่นี่มีพระธาตุเอียงนะคะตะกี้เราไปถ่ายรูปกันมาแล้วอ่ามีเรือ เรือเล็กผ่านไป
เปิ้ลเปิ้ลรอบเรือแล้วเราถ่ายรูป รอบเรือแล้วเราถ่ายรูป
นี่ โอ้ อันนี้เจ้าพระยามอเตอร์ไซค์เนาะ
แม่
อันนี้เข้าไปในคลอง เหรอ
เออเจ้าพญานะรอบรอบตะเกาะเปิ้ล
รอบเกาะเกร็ดเลยอ่ะ
เออ
อ๋ออันนี้เป็นบ้านเกาะเกร็ดเลยเนาะ
เออ แม่น้ำเจ้าพระยานั่นรอบ
บ้านเกาะเกร็ด อ๋อนั่งเรือเที่ยวรอบเกาะได้เนาะ
เออ
นะเกาะเกร็ดนะคะ น้ำเจ้าพระยาล้อมรอบ
ซอย
จะมีวัดวา
นี่ถ้าเรามาเกาะตรงนี้เราก็ไม่ได้รอบเกาะมันนะเราก็แค่ข้ามไปตรงนี้
แต่ อันนี้ไม่ใช่เกาะเนาะ อันโน้นคือเกาะ
อันนู้นเกาะอันนี้มันได้เกาะ
นั่นคือ เกาะเกร็ดอันนี้คือเขต
เขตนนทบุรี
เมือง เขตนนทบุรี นะฮะ เราจะลอดสะพานอะไรนะ
สะพานพระรามห้า
อ่า ตอนนี้เรา จะลอดใต้สะพาน พระรามห้าคนละ อันนี้เป็นเขตของ ทางนนทบุรีละ อ๋อตะกี้ไปเกาะเกร็ด เดี๋ยวโอกาสหน้าเขาก็นั่งเรือรอบ อ่ะ สะพาน สะพานพระรามห้า สะพานนี้จะเป็นสะพานพระรามห้า นะคะ
หลังก็แบบ
อ่าตอนนี้เราจะสะพานสะพาน พระรามห้า นะคะ นะมีสะพานพระรามพระรามสี่หรือพระรามห้า พระรามอะไรอะคะ เขาเขียนพระรามอะไรคะ
แตงโม พระรามสี่
พระรามสี่ใช่ไหมเออเมื่อกี้ว่าพระรามห้าไม่ใช่นะคะสะพานพระรามสี่ ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว
แล้วมันมีค่ะตรงที่ลงค่ะ
นะ
ยัง
ใต้สะพาน
จานเป็นก่อนนะคะ
ฝั่งโน้นเป็นฝั่งกรุงเทพใช่ไหมคะ
ไว้ฝั่งนี้
ฝั่งอ๋อฝั่งพุทธเป็นฝั่งธน
เนี่ย ฝั่งนู้นฝั่งทน ที่แตงโมนี่เลยไปเนี่ยพระจานเป็นเนี่ย
ฝั่งโน้นเป็นฝั่งธนว่ะ
เหรอ
เออ
กระโดดเมื่อคืนน่ะไปแอวที่เราไปเล่าเมื่อคืนเนี่ยจ้ะ
ฝั่งธน
แล้วที่เขาเล่าเรือเจ้าสำราญแต่คืนนะ
อ๋ออันนี้พระรามสี่ว่ะ นี่
เราเนี่ยต้องโน้นนะ
ผ่านละผ่านสะพานพระรามสี่
เกินตุ้น นะ
ฝั่งโน้นเป็นฝั่งธน ฝั่งทางนี้เป็นฝั่งกทมฝั่งนนทบุรี เออสองฝั่งฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ม่วนเจ้าม่วน ล่องเรือกันตัว นะคะแม่น้ำกว้างใหญ่ ก็มี เรือ เขาหน้ามาปากเกร็ดก็นั่งเรือรอบปากเกร็ดเนาะ เกาะเกร็ดไม่ใช่ปากเกร็ดนะคะเกาะเกร็ด
ก็เกต
ม่วนเจ้าม่วนม่วนเอ้าถึงตะฟังกันแล้ว ถึงตะฟังแล้วหมู่เฮาก็จะได้ ลงเรือ
มันแบบลา
ตอนนี้นะเจ้าเราก็กลับจากเกาะเกร็ดกันละนะคะเดี๋ยวเราจะไปแอวไหนต่อคะน้าต่าย
ไปไหนต่อ
คลองโอ่ง ไปคลองโอ่งอ่างต่อเนาะเป็นยังไงปะตามไปดู
ไป
อ่าตอนนี้เราก็อยู่ย่านเยาวราชนะคะป้าปองป้าป้อมนะฮะ
แก้ว
อ่าน้องตายกับน้องออนนะคะพาเรามาเที่ยวย่านเยาวราชเดี๋ยวจะเราจะข้ามไปที่คลอง โอ่งอ่าง ค่ะไปเที่ยวคลองโอ่งอ่างสำเพ็งนะคะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศต่อไปนะเจ้า
ข้ามถนนไง
นี่ย่านเยาวราชนะคะ มาข้ามมาเลย เยาวราชสิบเก้า ย่านเยาวราชนะคะ ที่เราจอดรถอยู่ใน โรงแรมแกรนด์ไชน่า ไปฉี่ไปห้องน้ำเรียบร้อย อันนี้เดินอยู่ที่ คลอง โอ่งอ่าง เดินไปเรื่อยๆป้าป้าบายบาย เดินลูกเดียวค่ะเดินเดิน องุ่นเขียวไรเม็ด โอ้ มาแย่งซื้ออย่างกันเนี่ย
องุ่นเขียวไร้เม็ด
องุ่นเขียวไรเม็ดโอ้
ไหมสนใจไหม โลหกสิบบาทโลหกสิบบาท
โอ้โลหกสิบบาทโลหกสิบบาทนะครับ
ถูกมากมาก
เป็นในห้องสองสาวอยู่ย่านเยาวราช
สนุกสนุกกำลังค่ะกำลังค่ะเดี๋ยวจะลองไปดู
ค่ะ เดินลูกเดียว
ค่ะเดินลูกเดียวเขียวลูกพ่อ
เดินลูกเดียวนะคะ เขียวลูกพ่อ
วัน
นะคะเดี๋ยวมันจะพาไปแอวที่คลองโอ่งอ่าง เนาะ
สำเพ็ง
สำเพ็งนะคะ จะเป็นอย่างไรโอ้ฝนเริ่มอ่อยๆมาปล่อยๆมาละ
ไม่เป็นไรสู้สู้
ค่ะสู้ๆ
เพื่อสุขภาพกายสุขภาพใจ
เอ็นเลย
ใจจิตใจใจดีจิตดีสุขภาพแข็งแรง
โอเค โอ้โหไปเข้าแถวซื้อหน่อยนะเจ้า
เราไทยเรามีวินัยก็
เป็นระเบียบวินัยตอนนี้คนไทยเขาเริ่มมีระเบียบวินัยละ เข้าแถวนะคะ เข้าแถวซื้อองุ่นเขียว มันเลยครับ ตอนนี้ เรียบมาแล้วครับ อ่าฮะ เรียบมาที่คลองโอ่งอ่างแล้วนะครับ นี่คือคลอง สะพานพานุพันธ์อันนี้คือคลองโอ่งอ่างใช่ไหม
ใช่
ขอดูหน่อยสิหน้าตา ป้ายมันมีปุ่น นะคะ
ของน้องใจเงียบๆเลย
คลองโอ่งอ่าง อ่า
ถึงแล้ว
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว คน
เขาบอกให้มันผูกเส้นเดียวนะ
เต็มตก เนาะ อันนี้ย่าง อ่า ค่ะตรงนี้เริ่มคึกคักค่ะ ค่ะ เริ่มคึกคัก มีร้านค้า เรียบคลอง โอ่งอ่างทั้งสองข้าง ส่วนมากร้านค้า จะเป็นอาหารการกิน เป็นส่วนใหญ่นะคะ จะหันแล้วเป็นนั่งกินเป็นส่วนใหญ่ ให้เจ้าเนาะ ฮะ นั่งกินทั้งสองฝั่งข้างทาง นะคะ ร้านค้า นี่ มีแต่ร้าน ฮะ ว่า
ถ่ายตรงเนี้ยมาดูนี่เลย
นี่อะไรคะ อ๋อ
บ้านอาม่าไง
อาม่าโฮสเทล อ๋อ กา นะคะ ของย่านคลองโอ่งอ่าง อ่ะ มาแงม สอบ ส่วนมากจะเป็นร้านอาหารการกินเนาะ อ๋อ เนี่ย ค่ะ ฝั่งโน้นก็นั่งกินอาหาร ฝั่งนี้ก็นั่งกินอาหาร
น่ารักอาจารย์
ฝั่งโน้นจะเป็นอาหารอินเดีย ฝั่งนี้อาหารจืดๆ
ตอนนี้ดูหนังอินเดีย ฉันดูหนังอินเดียจะละ
สัญลักษณ์
ไต้หวันนะคะ
นี่เรามาอยู่บนสะพาน บพิตรพิมุขนะคะก็เขตพื้นที่ สัมพันธวงศ์ หรือพื้นที่เขตพระนคร นะเจ้าอันนี้ก็เป็นคลอง นะฮะ เชื่อมคลองโอ่งอ่าง บน สะพาน บพิตรพิมุข นะคะ เข้าไป เข้าไป อันนี้อีกฝั่งหนึ่งตะกี้เราเดินฝั่งทางโน้น ตอนนี้มาเดินฝั่งทางนี้ ตอนนี้เรา ลัดย่านสำเพ็ง วันนี้ร้าน เปิดน้อยมากเพราะว่าหนึ่ง เขาไปเลือกตั้งกันนะคะเลือกตั้งผู้ว่า สองฝนตกด้วย สาม ตอนนี้ก็ตอนเย็นละ ค่ะ เนาะ เดี๋ยวเราจะลัดไปทาง เยาวราชเลยนะคะ อ่ะน้องออนหันมาหน่อยนี่สาวน้อย สาวน้อยนำทัวร์เที่ยว ค่ะ อันนี้ไกด์นำเที่ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะข้าม
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวยัง
ตรงนี้ไปก็คือสะพานพุทธแล้วค่ะ
แล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
ตรงนี้ตรงไปก็คือการไฟฟ้านครหลวงอะค่ะแล้วก็คือสะพานพุทธละเออ
อ๋อ ตรงโน้นเหรอคะ
ใส่คุณเลยอ่ะ
ไป
ไปไปไปพี่ฟ้อง
ไปข้ามถนนวิ่ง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 ไปไปไป
เมื่อกี้ที่เราข้ามก็คือข้ามตรงนั้นนะคะแยก
อ๋อ แถวนี้ร้านค้าคึกคัก
แต่งรางน้ำลงเลย
ร้านค้าคึกคัก
ฮะรางน้ำลงตรงเสา
นะ คึกคักอยู่คึกคัก มีของเยอะแยะเลย
เห็นมงคลทุกชนิดอะดูหอย
ค่ะ เออเพื่อไปขายต่อ คึกคักคึกคัก คึกคักคึกคัก เดี๋ยว
ไปเลยค่ะ
ทะลุออกไปเลยทะลุออกเยาวราชเลยเหรอคะ
ค่ะมันเกือบจะถึงเยาวราชแล้วค่ะเราไม่ต้องไปถนนใหญ่ตรงไปเลยค่ะ
อ๋อ ไป น้องออนบอกว่าตรงไหม
ตรงไปเลย
ไป ตอนนี้มีเซ็งสีด้วย อะไรอะอะไรอะโอ้โหหมวกหมวก หมวก โอ้ ของประดับ เยอะแยะเลย ออนเอาอะไรคะ เครื่องประดับเหรอ กระเป๋า สวย อ่ะ สวยน่ารักเดี๋ยวป้าป๋องก็มาเอามาสำเพ็งละ จะทะลุ ทะลุกับเอ่อ อะไรนะ ทะลุเยาวราชแล้วค่ะ ถนนเยาวราช นะคะ
เราเดินข้างหน้าเลยค่ะมันจะได้บรรยากาศ
ค่ะ
อันนี้เยอะแหละ
ค่ะ
มันทะลุไอ้ตรงที่เรา
เนี่ย โรงแรมที่เราจอดรถ
ใช่โรงแรมที่เรา
อ๋อ อ่ะ ออกมาที่เยาวราชเหมือนเดิม นะเจ้าเนาะ เยาวราชสำเพ็ง องอ่าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้า ของกินของว่า <laughs> เนาะ เยอะ ดู บรรยากาศของ เยาวราช เรา
เราเดินไปทะลุข้างหน้าไหม
อันนี้ทะลุไหน
เนี่ยเดี๋ยวถ้าลวกข้างหน้าซอยหน้าเนี่ย นี่รถไถเมื่อคืนแก
ว่า อันนี้เข้ามาในซอย ส่วนหนึ่งของถนนเยาวราชนะคะ
เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม
อ่ะ เหนื่อยแต่ก็สนุก นะคะ คึกคักดี อ่ะ อันนี้ย่าน
เยาวราชแล้วค่ะสตรีทฟู้ดตอนกลางคืนนะคะอยากทานอะไรเลือกได้ตามสบายเลยค่ะ
ค่ะ
ของกินมีทุกอย่าง
โอเค
ราคายุติธรรมด้วย
ที่นี่เลยเนาะ
ค่ะ
ส สตรีทฟู้ดเลยเนาะ โอเคเริ่มเลยนะคะเยาวราช นะคะ ราคา ย่อมเยา
ไม่แพงเกินที่จะทานได้
<laughs> ไม่แพง โอเควันนี้ไกด์เรามาเอานอนโชว์ตัวหน่อย นี่ไกด์เรา พาพี่ๆ
นี่คือวันนะคะ
<laughs> ทีมทัวร์ทีมทัวร์
ตัวตัว
ค่ะ
เออ
กินอะไร
ตัว
โอ้
น้ำขิงนะ เหนื่อยก่อนเดี๋ยวค่อยเดินต่อ
ย่านนี้
ถ้าเราน่ะ
กินลูกเดียว
ไปหาน้ำแข็งใสเย็นๆกินดีกว่า
กิน ป่ะกินน้ำแข็งใส ไป คุณพาเราไป กิน หาน้ำแข็งใสเย็นๆไป โอ้ร้าน เยาวราชนะคะ ร้านกินนักขนาดเจ้าพ่อแม่พี่น้องอ่ะ นี่ นี่ ตรงนี้ไหม น้ำแข็งใสตรงนี้ไหม อันนี้เต้าทึง
อันนี้เขาเรียกจุ๋ยกล้วย
อันนี้เต้าทึง
อันนี้เขาเรียกขนมจุ๋ยจุ๋ยกล้วยค่ะไม่ใช่กุ้ยช่าย
กุ้ยช่าย อ๋อ
เป็นขนมจีนโบราณ
อ๋อไม่ไม่มา
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวนะลูกไปเดินต่อไป โอ้โห คนเยอะมากค่ะพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ย่านกิน กิน ดูป้าจะปาเราไปกินอะไร นะคะ โอ้โห
เข้าไปเหรอ
โอ้โห
แต่ก็ต้องเนื้อทั้งตัวแล้ว
มีสปะ สปะค่ะสปะ
Val told us we should circle around there.
สปะเลยพี่น้องป้องไป เจ้าเจ้าก็เดินไปเรื่อยๆ อ่าตอนนี้เรามาอยู่หน้าร้านก๋วยจั๊บนะเจ้า เจ้าดังแห่งเยาวราชก๋วยจั๊บอ้วนโภชนาเดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งกินร้าน
เดี๋ยว
ตอนนี้น้าต่ายรอคิวอยู่
เนี่ยก็กิน
นะคะ
กินอิดกินเอิดนะจ๊ะกินซ้ำสับปัดนะจ๊ะ
เออ เออ เนาะรอคิวกันอยู่ คนเยอะขนาดอะ โอ้โหเยาวราชเยาวราช ในที่สุด เราก็จะได้มากิน
ก็ได้นั่งแล้ว
กินก๋วยจั๊บกันนะคะป้าปอง
อ้าว ได้มานั่งแล้วค่ะ
นะ ป้าปองเด้อ
รอเนอ
นะ มากินก๋วยจั๊บของเยาวราชนะคะได้โต๊ะนั่งกันละ คนเยอะมาก
อ๋อนั่นไงห้างขายทอง
นะคะคนเยอะมาก
กินก๋วยจั๊บเยาวราชนะคะก๋วยจั๊บในอ้วน
ค่ะ ไหนอ้วน
อันนี้สุดยอดที่สุดในเยาวราช
โอเคน้องออนการันตี
สุดยอดยังไงเดี๋ยวทุกคนลองลองนะคะ
ลองชิมดู
เผ็ดสุดยอด
นะคะ <laughs> ลองชิมดู
นะคะ ดูค่ะห้างขายทองหัวเซ็งเฮ
<laughs> อันนี้คือชมหน้าชมตา ก๋วยจั๊บนะเจ้าก๋วยจั๊บของ ร้าน อ้วนโภชนาหา อ้วนโภชนาเยาวราชนะเจ้านอเป็นว่าอร่อยที่สุดลองมาชิมดู นะคะอันนี้อ้วนโภชนาค่ะร้านอยู่ตรงนี้ นะคะ
ความราคาหนึ่ง
เดี๋ยวร้านคนเต็มหมดเลย นะคะ
อ๋อ เป็นไรอ่ะลูก โน้มหักก็หัก
อ่าโอเคนะเดี๋ยวมาลองชิมกัน
น้องออนข้อมือหัก
เขตพระราชวังนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นกระทรวง กลาโหม นะคะ
เขาจะถ่ายรูป
นะคะ
ที่ที่ที่จัดเรา
โอ้
เตี้ยนั่นแหละไปย้อนหลังแม่เร็วเร็ว
นี่ นี่ก็เป็น สนามหลวง
เข้าไปเขาให้เข้าไปแต่ประชาชนทั่วไปก็คือ
กรุงเทพยามค่ำคืน
ที่ของเราเป็นเจ้าภาพนะแต่ประชาชนทั่วไปก็คือมาเข้าแถวถูกไหมคะแล้วก็เดินเข้าไปไหว้ไล่เข้าไปทีละกลุ่มแล้วก็ออกมาเลยแต่ออนอ่ะจะนั่งแช่อยู่
วันนี้ รถบ่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเปิ้น ไปเลือกตั้งกันเนาะเสร็จแล้วเปิ้นก็ จะอยู่บ้านลุ้นการเลือกตั้งผู้ว่า
เฮ้ยแก จะพาไปอุโมงค์ไหม
นะคะ พาผู้ว่านะคะ
เอาเดี๋ยวรอบรอบนี้ก็ได้เดี๋ยวก็รอบ อ้อมวนดูเดี๋ยวจะไปดูเตียนรอบ
กรุงเทพกลางคืน
มันเหนื่อยด้วยเวลามาเข้าแถวรอเยอะรอรอเป็นเขาเรียก
พิพิธภัณฑ์ หอธรรมศาสตร์และนาฏศิลป์
มันจะมีประตู ธรรมศาสตร์
ค่ะ
นัดเวลา
ตรงไปก็วัดพระแก้วเขตพระราชวัง
แล้วเขาก็จะไปเตรียมพวกเราว่ากลุ่มไหนจะก็จะปิดติดสีให้เลย
ด้านข้างนี้ก็เป็นสนามหลวงนะคะ
กลุ่มนี้สีฟ้าทีละกลุ่มทีละกลุ่มแล้วก็พอเราเดินเข้าไปในพระมหาราชวัง
นี่ก็เป็น
เต็นท์ที่นั่งที่เวลาที่เข้าไปแล้วจะเห็นคน
ถนน
นั่งรออยู่ค่ะ
พระจันทร์
คนเขาไปลุ้นที่เข้าไปได้
ถนนเงียบมากค่ะท่านผู้ชมค่ะพี่น้องป้องป่ายเจ้าเนาะ รถอราก็ แทบจะไม่มีเลย น้องสาวว่า น้องสาวว่าแทบจะไม่มีเพราะเขาไปเลือกตั้งเสร็จแล้วบ้านไผ่บ้านมันเจ้าเนาะร้านค้าก็เงียบปิ้ง
แล้วก็ไปกับเพื่อนอีกสองครั้ง
นี่เหรอ
อันนี้ท่าพระจั
โอ้โห
นทร์
แต่บริการเยอะนะคือแบบ
อันนี้ท่าพระจันทร์ นะท่าพระจันทร์นะเจ้าเนา
เราต้องบริการ ต้อง
ไป
ะ
บริการ
ถวาย
ท่าพระจันทร์ก็เงียบปิ้ง
ใช่ต้องถวายต้องถวายคือแบบสมมติ
เหมือนเดิม
เออเงียบแต่เลยนะ
กลุ่มเราถวายแสนหนึ่งอย่างเงี้ย
นะฮะ โอ้โหนี่หรือบางกอก
ก็สมมติว่ารวมรวมกันยี่สิบคนรวมกันบางคนก็แบบ
วันนี้ก็เหมือนมันโนมันเนอ
พันสองพันอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเราต้องถวายเยอะบางทีเราถวายหมื่นอะไรเงี้ยเพื่อนก็แบบเอ้ย
ไม่มีคนเลยอ่ะไม่เคยเจออะ
น้องสาวไอ้น้องสาวอยู่กรุงเทพมานะคะเกือบยี่สิบกว่าปี
แต่กับบริษัทอะบริษัทก็เลือกไป
วันนี้
ไม่เคยเจอเลยนะคะแถวนี้ไม่มีรถเลยค่
ค่ะ
ก็เป็น
วั
ะ
นายพวกนายนายนายอะไรพวกผู้บริหารน้อยห้าคน
นนี้ไม่มีรถเลยแถวท่าพระจันทร์แถวบริเวณ รอบ มหาราชวัง
แล้วก็มีออน
นะ
มีเพื่อนมีระดับ เออผู้จัดการฝ่ายกับ
รถราวิ่งน้อยมาก
เพราะว่าพวก
น้องสาวก็เลยให้ร้องเพลงว่า
พวก นายใหญ่อะก็เป็นผู้ชายหมดแล้วเขาต้องใส่ชุดขาวพอเดี๋ยวพวกผู้ชายอะที่เป็นแบบเป็นพวก
โอ้โหนี่หรือบางกอก วันนี้เหมือนมันโนคอกนา
ผู้ชายที่แบบผู้บริหารเขาก็พยายามจะ
รถราแทบไม่มีเลย
ไม่มีเลย
พวกออนเป็นผู้ชายก็เลยได้
<laughs> ลูกคอลูกคอ
อืม
เข้าเขาก็เลยให้แบบ
เนี่ยเนี่ยอุโมงค์เนี่ยอุโมงค์ขึ้น
ปกติรถราจะเยอะ
เรียบร้อยแล้วเรา
นะ
ค่ะ
เนี่ยพี่เปียอุโมงค์หันแล้วมาคืนเนี่ยตีข้าม
อะไร
โอ
ถนนนะกูเตี้ย
้
แล้วเป็นอุโมงค์ที่เขามาถ่ายรูปกันนะเออ
อันน่ะ ลอดอุโมงค์
ไหนอุโมงค์
ลอดอุโมงค์แล้วมาขึ้นนี่
เนี่ยลอดอุโมงค์นี่ขึ้นนี่
โอ้
เนี่ยเหรอ
สุดยอดนะคะ
แค่ข้าม
เอออุโมงค์อ่ะเนี่ยมาขึ้นนี่
อ๋อ
หน่อยเดียวเองแค่ลอดข้ามแยกแค่นั้น
เออ
จ้
เอง
ลอดข้ามแยกอ่ะกูเตี้ย
า เนาะ อันนี้รอบวังมหาราชวังหนึ่งรอบ
จอดแล้วก็มาเดินกันมาไหว้พระบรม
รถลาแทบบ่มีเลย
จริงๆวัดโพอ่ะน่าก็น่าจะชอบวัดโพน่าเที่ยวมาเพราะวัด
ค่ะ เออ
อืม
อันนี้ป้อมอะไรเนี่ย
แล้วมา
อันนี้ท่าเตียน
แล้วมันต้อง
ตรงนี้
เนี่ยเนี่ย
โอ
เลยไปอีกหน่อย
เนี่ยเนี่
้
ก็
ย
อันนี้อะไรคะเนี่ย
วัดอรุณ
วัดอรุณค่ะฝั่งตรงข้ามคือวัดอรุณค่ะนั่นสะพานวัด
วัดอรุณ ค่ะ
ที่เราผ่านเมื่อคืน
อันนี้คือญาติ
ตรงนี้ถ้าเลยไปอีกหน่อยก็คือเอ่อตลาดเอ่อปากคลองตลาดนะคะ
นี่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 
อื
ตลาดขายดอกไม้
นี่วัดมหาธาตุ
ม
อะค่ะ
เดี๋ยวจะอ้อมวัดมหาธาตุให้ฟัง
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คลองตลาดก็คือวัด
นี่วัดมหาธาตุ
เออเออ
วัด
สาธุ
อันนี้คือวัดโพค่ะ
ค่ะ
นี่
วัด
อัน
ค่ะวัดโพเนี่ยค่ะวัดโพ
โพใช่ไหมวัดมหาธาตุใช่ไหมวะ
วัดแจ้งวัดโพ
ตรงนี้
เออ
ค่ะอันนี้วัดโพ
คึกคักหน่อยเพราะเป็นปากคลองตลาดใช่ไหม
ซ้ายมือเราคือวัดโพนะคะ
ค่ะสายมือวัดโพ
วัดโพนี่วัดสุทัศน์หรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่
วัดโพก็คือวัดโพ
วัดโพเหรอ
ขวามือนี่เขาเรียกว่าย่านปากคลองไง
เออยังยัง
เลยข้างหน้าค่ะข้างหน้า
อะ
ข้างหน้า
ปากคลองตลาด
อ๋
ปุ่น
เลย
ต้องสุดวัดนี่กัน
อ
วัดอย่างเงี้ยไม่เห็น
นะคะ
วัดโพที่มีต้นตำรับของนวดแผนไทยอะค่ะอยู่ที่วัดโพเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
แล้วมียักษ์สองตัว
ยักษ์เยอะเลยค่ะ
เออ
เออเออ
ยักษ์จีนนะคะ
ยักษ์สองตัว
มียักษ์จีนตัวใหญ่ๆ
อันนี้คืออืม ไปเรื่อยๆย่านนี้หลายด้วยเนาะรถลา ย่านทำมาหากิน
มึงรถกลับบ้านเลยมั้ง
นะย่านทำมาหากินเยอะหน่อย
ก็ตึกว่าให้กับตึกเก่าเลย
อืม อืม
คือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
อ๋อ
แถวเนี้ยจะเป็นโฮสเทลเยอะเป็นโฮสเทลเป็นโรงแรมแบบ
อืม
ไม่ใหญ่มากอะค่ะริมน้ำใช่
ติดริมน้ำ
อืม
ค่ะติดริมน้ำ
ฝรั่งก็จะอยู่เยอะ
ราคาไม่แพงยังเนาะ
แพงค่ะ
โอ้
แพงมากค่ะ
เออ
นะอืม
ค่ะแพงมากค่ะไม่ถูกเลยค่ะเพราะว่าอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
แถวนี้แพงมาก
โอ
บรรยากาศเปิ้ลเนาะ
้
อันนี้หลังมันไม่ก่อน
แล้วก็อยู่แบบฝั่งตรงข้ามวัดอรุณด้วยไงยิ่งแพง
อันนี้หลังมาก่อนหลังโรงแรมเปล่า
ค่ะส่วนใหญ่
ที่เป็นห้องแอร์เนี่ย
นี่นี่นี่
ไอเนี่ยเนี่ยปากคลองตลาดโอ้ยอย่ามาเงียบเป้ง
ในปากคลองตลาดนะ โอ
ก็ขายไม่ดี้แล้วนี่
โอ
ปากคลองตลาด้อะเขาจะไปเปิดอีกที่หนึ่งถนนตัดใหม่ที่เมื่อก่อนเรียกว่าสามแยกไฟฉายอะค่ะเดี๋ยวนี้มันจะเป็นสี่แยกไฟฉายแล้วตรงไปอะจะมีปากคลองตลาดเปิดใหม่ตรงนั้น
อืม
อ้าวจริงเหรอเฮ้ยมันไปอยู่แถวบ้านฉันนะสิ
ที่ ใช่ ตรงใกล้ๆกับไอ้ร้านกาแฟที่ฉันพาไปกินนั่นแหละตาย
เอ้าเหรอ
ตลาดสองเขาเรียกปากคลองตลาดสองจะไปอยู่ที่นั่นตลาดดอกไม้อะ
อ๋อตรงตลาดดอกไม้น่ะนะ
อืมใช้ชื่อว่าปากคลองตลาดเลยนะไม่ได้ใช้ชื่อตลาดดอกไม้นะเออ
อ้าวเหรอเมื่อก่อนมันเป็นตลาดดอกไม้นะ
วัดราชบพิตรวัดมหาธาตุ
คนไหนคนทุกอย่าง
ใช่
คนที่เดิมเลยกะ
วรมหาวิหาร
เออวนแล้วจะขึ้นแหละ
โอ้ยมอไซค์
จะขึ้นข้างบนนะ
มอไซค์มอไซค์
มหาธาตุวรมหา
นี่เราก็มาที่เดิม มาที่เดิม
เริ่มปิดแล้ว
มาที่เดิม
เริ่มไม่เข้า
ข้าวนะ
จ้าจ้าอู้
เนี่ย
สวยมาก
แต่คืนแต่คืนไม่เปียมันเมาแล้วมันไม่ได้ข้างบน
แม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยา
สวยมากค่ะ
โอ้ยพี่เปีย
ที่เราเห็นที่เราเห็นตึก้นี้ก็คือ
โอ
อืมอ่านโอ้เนี่ยเนี่ย
ศิริราชนะคะฝั่งซ้ายมือ
ค่ะโอ
เนี่ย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 ที่เรา
ตึกใหญ่ๆเยอะๆ
้
เนี่ย
นะคะศิริ
โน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 จีลาด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ
อันนี้สะพานพระรามแปด
้
เออที่เราผ่านเมื่อคืนเนี่ยเนาะ
ปูนปูนศิลาดมีปูน
ค่ะตึกใหญ่ๆตรงซ้ายมือนี่คือศิริราช
นะคะ ค่ะ
อ๋อ มันสะดุ้งได้สูง
แต่คืนเราก็ผ่าน
อืม
เราไปอยู่บนหัวเรือ โอเคเนาะเอาประมาณนี้
ยังไงก็รับไม่
จ้า
ที่
เออ
ยังไงก็ดู
<laughs> เจ้าพี่น้องทุกคนทุกท่านเจ้าตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะก็คิดว่าคงจะได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เล่าสู่กันฟังที่เราไปออกแอวกันในวันนี้เนาะวันนี้ทริปออกแอวนำโดยน้องออนกับน้องตายปาไปนะเจ้าไปที่แรกไปไหนก็
เจ้า เกาะเกร็ดจ้
เกาะเกร็ด
เกาะเกร็ดนะคะที่
า นนทบุรี
จังหวัดนนทบุรีตรงนี้
ค่ะหลังจากที่ไปเลือกตั้งผู้ว่าแล้ววันนี้เราเลือก
เอ
อ๋อใช่
ตั้งผู้ว่า
อ
ใช่ใช่วันนี้
กรุงเทพมหานครกันนะคะ
วันนี้เพิ่นเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพตัวนะเจ้าน้องออนน้องต่ายไปก็ เลือกตั้งผู้ว่าเสร็จแล้วก็ปากันไปที่เกาะเกร็ดนะคะจังหวัดนนทบุรีตรงนี้ก็ม่วนเนาะเป็นอนุรักษ์วัฒนธรรมวิถีชีวิตความ
เจ้าได้ล่องเรือ
ของชาวมอญ
เป็นอยู่ของเปิ้ลเนาะของชาวมอญหรือของคนรามัน
อืม
ตาแดงเอ้ยไม่ใช่เนาะ
จากนั้นเกาะ
ชาวมอญ
ออกมา
สองสาวนี้ปามาเอวที่
คลองโอ่งอ่าง
คลององอ่างเจ้า
แล้วก็ล่าถนนสตรีทอะไร
เอ่อคลอง
สตรีทฟู้ดเยาวราช
คลององอ่างแล้วก็ผ่านสำเพ็งด้วยไปดูของในสำเพ็งดูอย่าง
เยาวราช
เพลงสะพานห
โอ้โห แล้วก็มาเยาวราชโอ้โหวันนี้ตรงกับวันที่เปิ้ล
เลือกตั้งผู้ว่าก
เออแล้วถึงขนาดว่า
ทม
คนน้อยแต่เยาวราชพอน้อยเจ้าเปิ้นออกไปกินกันเนาะเป็นอ่า
สตรีทฟู้ด
street food นะ food food นี่มันเท้า street food นะคะเป็นเป็นถนนของ
เดินเจ้า
เรากินอาหารเปิ้นกับปลาไปกิน
อีหมีพีมา
ไปกินอืม
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บเยาวราชร้านอ้วนโภชนาสุดยอดลำลำเนาะลำแต่นะคะก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะเจ้าก็คิดว่าสมควรแก่เวลาเนาะสำหรับคลิปนี้จะได้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะเจ้าเนาะอย่าได้ก็ขอฝากช่องครูเปีย
จ้า
Channel ตัวนะเจ้าถ้าจะได้ก็ขอช่วยเป็นกำลังใจให้หมู่เฮาโดยกดไลค์
ชาแน ล ไล ค์
กด
ซับสแคร์
แชร์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งนะคะติดตามเป็นกำลังใจช่องครูเปีย
มาติ้ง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 
Channel ตัวจะได้นำคลิปดีๆมานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้เราสู่กันฟังต่อๆไปแหมนะเจ้าสำหรับวันนี้ก็ขออำนวยอวยพรทุกท่านนะคะ
กันฟัง ไปแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า
โชคดีมีชัยนะเจ้ามีอายุวันโนสุขังพลังสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์สุขภาพจิตใจดีงามบ่เจ็บบ่จนบ่จากนึกคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการด้วยเถิดนะเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เรื่องเรื่องเปิดให้ดูแล้ว